อันนี้เก็บไว้เวลาเนี่ย
นี่นะครับ ไอ้ตัวนี้ถ้าท้องก็ท้องเลยนะครับเจ้าของเขาไม่รู้ว่าท้องไม่ท้องหรอก เพราะว่าเป็น มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ
ใจท้องกับคนเลี้ยงมาไม่รู้
<laughs> ขำอีก <laughs> นะครับก็ช่วงที่ก่อนหน้าฝนนะครับก็ได้ปล่อยไล่ทุ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็เขาชอบไปดูคอกใหญ่ครับฝูงใหญ่ นะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าอีก2 เดือนไม่ถึงเดือนหรอกมั้ง
แล้วไอ้เคอรี่มันขายไปกี่ปีกี่เดือนแล้ว
ตายผม 7 6 หรือ 7 เดือนมั้ง
ถ้าเรานับไปเคอรี่อ่ะเคอรี่สองตัวนะ จะนับเป็นจะครบปีแล้ว ไอ้นี้ออกแสดงว่าท้องไอ้เคอรี่นะ
<laughs> นะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าคอกนู้นนะครับเขามีตัวผู้ ดูตัวหนึ่งครับที่ตัวใหญ่นะครับ ที่ว่าขายออกไปแล้วนะครับ นะครับ ก็ดูนะครับลุ้นเอาแต่ว่าลักษณะก็ที่แตกต่างกันกับข้ออีวัวอีกตัวหนึ่งตัวนั้นนะครับที่มัน นมไม่ค่อยตั้งนะครับตัวนี้ตั้งนมมากเลยครับ สวัสดีครับก็น้าชายผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า
อืม
วัวตัวนี้นะครับ มันท้องมาจากไหนหรือว่ามันอ้วนนะครับ ใครทราบ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าลักษณะของวัว ที่มันท้องนะครับ แบบไหนบ้างนะครับเพราะว่า ตัวนี้ไม่มีการขึ้นเลยครับช่วงเก็บข้าวช่วง ปล่อย ไร่ทุ่งเนาะ
ตอนที่เกี่ยวข้าวเสร็จอะจะหน้าแล้งไง
ช่วงหน้าแล้งอ่ะ ก่อนที่เขาจะทำนาเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราก็ปล่อย
ปล่อยไปก็ไม่โหมันก็ไปผูกไว้ให้มันกินเนี่ย แต่น้ำมันจะติดมันจะโอ้ยหลายเดือนแล้วเนี่ย
<laughs> ได้ จนไม่รู้ว่าถ้ามันท้องจริงไม่จริงก็ยังไม่รู้เลยครับแต่ว่าลักษณะของเต้านมมันก็ขึ้น
ขึ้น
นะครับแล้วก็จิมมันก็บาน
แต่ประโยชน์เพศมันก็กว่านี้ด้วย
เบิกเลยว่า
ตูดมันอ่ะ
ตูดบางก็บางครับ
ตูดมันก็บานมีน้ำเมือกไหลด้วย
นั่นแหละ แต่ก็นั่งแกนั่งเถียงกันดูว่ามันท้องตอนไหน
เฮ้ยนั่นแหละ งงเลย
<laughs> ไม่รู้ว่ามันท้องจริงไม่จริงก็ไม่รู้เลยครับเดี๋ยวค่อย
รู้เรื่องรู้สองป่องเลยเนี่ยมันอิ่มด้วยเลย
เนี่ยครับเดี๋ยวผมไปพาไปดูใกล้ๆนะครับ ขนาดเจ้าของเราไม่รู้หรือว่ามัน ท้องตอนไหนหรือว่ามันไม่ท้อง ใครทราบบ้างก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
ไอ้ตูดมันก็